น่าจะช่วยได้ อุ้ยแล้วอุ้ยขวัญเอ้ย อืม เออยังโอเค
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Samart Channel เนาะมื้อนี้บ่มัดก็จะพาทุกคนมาเบิ่งอีกเหตุการณ์หนึ่งเนาะก็ถือว่าเป็นรถตกแพเนาะก็ถือว่าอยู่ที่บึงกาฬแล้วก็ด่านจากบึงกาฬไปหาปากซันหรือว่าปากซันมาหาบึงกาฬนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ถือว่าเกิดเหตุในวันที่หนึ่งเดือนสองเนาะปีสองพันยี่สิบสี่นั่นเองเวลา สิบห้าโมงห้าสิบเนาะ ส่วนรถคันที่ตกลงนั้นจะเป็นรถคันนี้เลยเนาะทุกคนเนาะอยู่ทางตอนหน้ารถคันสีขาวๆนี้เนาะทุกคนเนาะกำลังที่จะจมลงอยู่ที่กลางน้ำโขงเลยเนาะทุกคนเนาะตัวนี้เนาะก็ถือว่ามีอ่าสาวผู้หนึ่งเนาะที่เพิ่นได้ถ่ายคลิปเอาไว้นั่นเองนะก็ถือว่าเราได้เอามาเผยแพร่ต่อท่านผู้ชมได้เห็นอีกเทื่อนึงเนาะนี่เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นตาย้านพอสมควรเนาะก็ถือว่าอ่าผู้ใดที่จะเดินทางหรือว่าจะใช้เรือพอกเรือแพอิหยังก็สามารถเบิ่งตามความละเอียดแล้วก็เบิ่งอ่าความ safety ความปลอดภัยของแต่ละเรือแพนั้นว่าเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะนี่จะจมลงแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเสียหายพอสมควรเนาะเจ้าของรถนั่นเองนะ
อืม
แล้วก็
อืม
อ่าผู้ที่ชมใช้รถหรือว่าอิหยังเนาะมีผู้บาดเจ็บอ่าผู้หนึ่งเนาะแต่ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่ายังบ่ทันได้เป็นหยังเนาะก็ถือว่ายังมีสติอยู่เนาะอ่าอ่าหน่วยเพิ่นอิหยังอยู่ทางขอบเขตบริเวณนั้นก็
ผู้หญิง อุ้ยยังยังบ่ตายเราน่าจะช่วยได้อุ้ยแล้วอุ้ย
ประชาชนอยู่เขตนั้นก็ช่วยกันได้เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่ามี
ขวัญเอ้ย
เรือแพเนาะที่อ่า
อืม
ที่เพิ่นอ่า
เออยังโอเค
อันนั้นเนาะทุกคนเนาะขนส่งรถอิหยังเนาะก็ถือว่าต้องมีเบรกล้ออิหยังติด
โอ้ยปลอดภัยแล้วโอเค
ว่า อ่า safety พอสมควรเนาะจงการเดินทางไปๆมาๆอิหยังก็สามารถให้ทุกคนได้ระมัดระวังเนาะก็ถือว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสดๆร้อนๆเนาะเพื่อเป็นอคติเตือนใจให้แก่ทุกคนเนาะจงมีสติระมัดระวังในการที่จะเดินทางเนาะตรงนี้ก็ถือว่าเพิ่นยังใช้แบบเรือแพแบบเอารถข้ามอิหยังเนาะก็ถือว่ายังได้ใช้แบบนั้นอยู่ส่วนอ่าขัวที่จะข้ามไปหาบึงกาฬหาปากซันหรือว่าปากซันไปหาบึงกาฬนั่นเองนะก็ถือว่าขัวมิตรภาพลาวแห่งที่ห้านั่นเองเนาะเพิ่นก็ยังมีการก่อสร้างเนาะยังบ่ทันได้สำเร็จเทื่อเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่ายังใช้เส้นทางแบบว่าเอาเรือแพเนาะใหญ่ๆแล้วก็มาข้ามตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั่นเนาะก็ถือว่าต่อต่อไปก็จงระมัดระวังเนาะในการที่จะเอาขึ้นเนาะก็บ่ให้มีเหตุการณ์แบบว่าเกิดอุบัติเหตุแบบอ่า
คนเดียวเหรอพี่ โอ้โอเค อ่า
ข่าวที่ผ่านมานี้นั่นเองนะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นเมื่อวานนี้เองเนาะก็ถือว่าตามที่อ่า ที่เห็นอยู่หั้นเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าอ่าเป็นตาย้านพอสมควรเนาะอาจจะเกิดอุบัติเหตุเบรกบ่อยู่หรือว่าอ่าเรือแพมีการพลิกอิหยังต่างๆเนาะแล้วก็อาจจะลื่นไหลล้มแล้วก็ลอยไปแบบนั้นนั่นเองนะแต่ในกรณีแบบนี้เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าจงระมัดระวังแบบว่าเรือแพอิหยังก็ถ้ามันขึ้นหลายอิหยังก็เราก็บ่บ่ฟ้าวขึ้นเนาะอาจจะไปเป็นเรือคันอื่นหรือว่าที่มีความ safety หลายกว่านี้เนาะ และเจ้าของเรือแพอิหยังก็ต้องแบบมีการล็อกล้ออิหยังต่างๆนั่นเนาะก็ให้มันอยู่เลยนะทุกคนเนาะมีบ่อนล็อกล้อแด่แล้วก็ให้อันรถติดกับอันเรือเนาะทุกคนเนาะรถที่ติดกับเรือแพตัวนั้นนั่นเองนะเพื่อการ safety ของอ่าประชาชนกันที่จะเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะทุกคนเนาะส่วนขัวแม่นถ้าในกรณีสร้างแล้วเนาะเพิ่นก็จะมีแบบ ควรที่จะใช้ขัวดีกว่าเนาะทุกคนเนาะที่เพราะว่ามันจะ safety ได้หลายกว่าอ่าพวกที่อ่าจะใช้เรือแพไปนั่นเองนะทุกคนเนาะแต่ขัวยังสร้างยังบ่ทันแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญที่จะสร้างขัวเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าอ่าเห็นแบบนั้นเนาะก็ถือว่าขัวนี้ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อ่ามีความสำคัญหลายเนาะที่ต่อการเที่ยวการไปการมาหาสู่ของพี่น้องชาวไทยและก็ชาวลาวพร้อมนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ในปัจจุบันอยู่ในสปปลาวของเราก็ถือว่ามีอยู่หกขัวเนาะที่ข้ามอ่าจากอ่าฝั่งลาวไปหาฝั่งไทยนั่นนั่นนะทุกคนเนาะก็ถือว่าเดี๋ยวมาเบิ่งติดตามว่ามีขัวหยังแด่เนาะทุกคนเนาะ หนึ่งก็จะเป็นขัวมิตรภาพแห่งที่หนึ่งก็คือนครหลวงเวียงจันทน์หนองคายนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ถือว่าตัวนี้จะเป็นขัวมิตรภาพแห่งทำอิฐอยู่ในสปปลาวเนาะที่ข้ามไปฝั่งไทยนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นตัวนี้นั่นเอง ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเนาะสะหวันนะเขตแล้วก็ต่อไปเป็นมุกดาหารนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ถือว่าตัวนี้จะเป็นอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตเนาะไปมุกดาหารก็ถือว่าเป็นแห่งที่สองนั่นเอง ส่วนตัวที่สามเนาะตัวที่สามก็จะเป็นขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่สามจากแขวงคำม่วนเนาะไปหานครพนมนั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นแห่งที่สามอยู่ใน อ่าประเทศลาวเนาะที่ไปประเทศไทยนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นแห่งสามเนาะก็ถือว่าแห่งที่สี่เนาะก็จะเป็น ขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ บ่อแก้วเนาะไปหาเชียงรายนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นแห่งที่สี่เนาะจากบ่อแก้วไปหาเชียงรายนั่นเองเนาะส่วนแห่งที่ห้าเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นแขวงบริคำไซเนาะไปหาบึงกาฬนั่นเองเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้สร้างสำเร็จเนาะเป็นช่วงระยะกำลังก่อสร้างนั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นบ่อนที่บ่มานได้เว้ามาเมื่อกี้เนาะก็ถือว่าเป็นอยู่ในเขตใกล้กับอ่าตัวที่รถกระบะตกแพนั่นเองนะทุกคนเนาะ ต่อไปเลยเนาะก็จะเป็น ขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หกเนาะทุกคนเนาะแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงกำลังก่อสร้างคือกันเนาะทุกคนเนาะจากแขวงสาละวันไปหาอุบลราชธานีเนาะทุกคนเนาะที่จะมีแผนที่จะสร้างนั่นเองนะ ก็ขัวมิตรภาพที่ประมาณได้เว้ามาเมื่อกี้เนาะก็ถือว่าเพิ่นก็มีการก่อสร้างไปสำเร็จที่เรียบร้อยนั่นเองก็จะเป็นสมบูรณ์แบบทุกอย่างเนาะก็จะเป็นสี่เนาะอ่าจะเป็นสี่ขัวเนาะที่สำเร็จเรียบร้อยพอสมบูรณ์พอสมควรเนาะก็ถือว่าเปิดได้ใช้งานแล้วนั่นเองนะส่วนอีกสองขัวก็คือจากอุบลราชธานีเนาะหาแข่งสารวันเนาะก็ถือว่าเป็นกำลังมีการก่อสร้างแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปากซันบึงกาฬเนาะแข่งบุรีคำไสหาบึงกาฬนั่นเองนะอ่าที่เพิ่นยังมีการก่อสร้างอยู่ในช่วงนี้เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าแล้วก็บ่มาดก็ได้เอาภาพบรรยากาศเนาะที่เพิ่นกำลังก่อสร้างแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่รถกระบะตกแพเนาะทุกคนเนาะก็คือจากคลิปที่ผ่านมาแล้วเนาะก็ถือว่าวิดีโอที่ผ่านมานั้นก็ถือว่าอยากให้ทุกคนไปใส่มาใส่ก็จงมีความระมัดระวังเนาะก็ถือว่าการที่จะข้ามเบาข้ามบักอย่างก็ให้ทุกคนมีสติระวังหลายขึ้นเนาะก็ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะที่อ่าตัวที่เห็นรถตัวที่ตกกลางแม่น้ำโขงแล้วเนาะทุกคนเนาะตกเหือแพเนาะนี่นะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นตาย้านพอสมควรเนาะแต่ก็อ่าบ่ได้มีไผที่เสียชีวิตเนาะก็ถือว่าปลอดภัยแต่ว่าก็เสียใจนำกับเจ้าของรถเนาะเจ้าของรถอ่าน่าจะเป็นรถอ่า รีโวเนาะรีโวแคปนั่นเองนะถ้าอันอ่าน่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะจากที่เราเห็นจากรูปนั่นเองนะเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเสียหายหลายพอสมควรเนาะก็ถือว่าถ้าน้ำน้ำเข้าไปอย่างในอยู่ด้านในก็ถือว่าระบบอย่างเนาะระบบไฟเนาะแน่นอนระบบไฟแล้วก็อาจจะมีอ่าระบบไฟเนาะระบบไฟแล้วก็อาจจะสตาร์ทบ่ได้เนาะทุกคนเนาะก็อาจจะไปล้างคอกล้างเครื่องก็ว่ากันไปเนาะส่วนรถนั้นน่าจะแบบหาบ่ยากเนาะเพราะว่าเราสามารถเห็นจุดที่มันลงไปแล้วนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ถือว่าเอาขึ้นมาก็อาจจะใช้อ่ารถหรือว่าใช้เรือที่มันวินรถอันนั้นขึ้นมาได้เนาะทุกคนเนาะก็สามารถเอาขึ้นมาได้นั่นเองนะแต่ก็บ่ได้เป็นขั้นว่าสิยากแฮงเนาะแต่ว่าก็เสียหายหลายเนาะอ่าก็อยากให้ทุกคนอ่าแบบสิไปใส่มาใส่ก็จงระมัดระวังแล้วก็มีสตินำกันเนาะทุกคนเนาะอ่าส่วนสำหรับคลิปวิดีโอที่บ่มาดก็บ่ได้มีหยังหลายมีแต่ว่าพาทุกคนมาเบิ่งข่าวแล้วก็อยากให้ทุกคนมีสติระวังตัวเนาะเอ่อในการไปๆมาๆหาสู่กันนั่นแหละเนาะบ่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวมาข้ามมาหาฝั่งลาวนั่นเองนะก็อยากให้อ่าคือว่าขัวเนาะขัวข้ามอ่าแห่งที่ห้าเนาะเอ่อก็ถือว่าจากบึงกาฬหาอ่าปากซันแขวงบุรีคำไสนั้นก็ถือว่าอยากให้มันสำเร็จไวๆเนาะก็ถือว่าให้ทุกคนได้ซอกได้ใช้แล้วก็อาจจะลดผ่อนการใช้บักอหย่างต่างๆเนาะอ่าที่ข้ามนั่นเองนะก็ถือว่าถ้าขัวแล้วอหย่างก็อยากให้ทุกคนแบบอ่าใช้ขัวดีกว่าเนาะทุกคนเนาะที่จะแบบค้างบับก็มีความเสี่ยงในอาจจะเป็นน้ำฟองน้ำฟองอหย่างก็ว่าเป็นไปได้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็ อ่าอาจจะเบรกบ่อยู่บ่ล็อกล้ออิหยังบ่อยู่นะก็อาจจะตกแบบอ่าคลิปที่อ่าบ่มาดได้เอามาเผยแพร่ให้แชร์ให้ทุกคนได้เห็นนะอ่า ก็ถือว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่มาดก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนถ้ามักคลิปอ่าแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่มาดเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่มาดก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีขอขอบใจเนาะ